OPDC News นักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ หรือนปร.คือบุคคลที่เข้าร่วมโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ของสำนักงาน ก.พ.ร.โครงการนี้มีขึ้นเพื่อดึงดูดผู้มีความรู้ความสามารถเข้าสู่ระบบราชการ และจะได้รับการพัฒนาให้เป็นข้าราชการที่เก่งและดี เป็นนักคิดที่มีวิสัยทัศน์ นักพัฒนาและวางแผน และนักปฏิบัติ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ และจะได้เรียนรู้ด้านวิชาการ ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติราชการกับผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารระดับสูง ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ และเมื่อผ่านการประเมิน จะได้รับการจัดสรรไปปฏิบัติราชการ ในหน่วยงานที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของกระทรวงต่างๆ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ